นึกถึงนักล่าอวกาศสุดโหดเหี้ยมที่กลับมาทำลายสถิติ Box Office อีกครั้ง Predator Badlands สตาร์ทได้อย่างยิ่งใหญ่จนแทบทำให้ผู้ชื่นชอบหนังแอคชั่นต้องตื่นเต้นไปกับทุกฉากแต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่การหวนคืนแบบธรรมดา มันคือการพลิกโฉมแฟรนไชส์เก่าให้ใหม่สดและน่าตื่นเต้นกว่าเดิม และนี่คือจุดที่น่าสนใจมาก แม้ว่าหนังเรื่องนี้จะอยู่ภายใต้ร่มเงาของดิสนีย์หลังจากการเปลี่ยนมือแต่กลับมัดใจแฟนๆ ได้อย่างไม่น่าเชื่อลองคิดดูสิถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบหนังแนวนี้คุณคงอยากรู้ว่าทำไมมันถึงทำได้ขนาดนี้ และนี่แหละ คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปความสำเร็จที่มาจากความชื่นชอบปากต่อปากของผู้ชมที่ทำให้หนังเรื่องนี้กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ทุกคนต้องพูดถึง มาดูรายละเอียดกันเถอะ Box Office อเมริกาได้ประกาศผลการทำเงินประจำสุดสัปดาห์วันที่ 7-9 พฤศจิกายน 2025 แล้วและ Predator Badlands ก็สร้างปรากฏการณ์ได้อย่างสมศักดิ์ศรีมันเป็นการรีบูตแฟรนไชส์นักล่าอวกาศที่หายไปจากจอใหญ่มานาน 7 ปีแล้วกลับมาด้วยความดุเดือดและนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ทำให้ผู้ชมประทับใจมากกว่าที่เคยลองนึกภาพดู นักล่าอวกาศตัวเขียวหนาและอาวุธสุดไฮเทคมาล่าสัตว์ร้ายในพื้นที่ทุรกันดารแต่ในฉบับนี้เรื่องราวถูกเล่าอย่างสมัยใหม่มากขึ้นถึงแม้จะอยู่ภายใต้การดูแลของวอลต์ดิสนีย์แต่คอนเทนต์ก็ยังคงความดุร้ายและตื่นเต้นไว้ได้อย่างเหมาะสมสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มดูหนังแนวนี้อาจจะสงสัยว่าทำไมถึงน่าสนใจ เพราะมันผสมผสานระหว่างการต่อสู้ที่ดุเดือดกับธีมความอยู่รอดในโลกที่หนาวเหน็บสร้างความตื่นเต้นที่ไม่เหมือนใครเลยล่ะ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่เห็น หนังเรื่องนี้ขึ้นแท่นแชมป์ได้อย่างกระฉับกระเฉงด้วยรายได้เปิดตัว 3 วันแรกที่สูงถึง 40 ล้านเหรียญสหรัฐจากการฉายใน 3,725 โรงภาพยนตร์ทั่วอเมริกา ตัวเลขนี้ไม่เพียงแต่สูงกว่าที่ทุกฝ่ายคาดการไว้เท่านั้น แต่ยังทำรายได้เฉลี่ยต่อโรงถึงหลักหมื่นเหรียญด้วย แปลว่าผู้ชมทุกโรงภาพยนตร์สนับสนุนกันอย่างหนักหน่วงมันกลายเป็นภาคที่เปิดตัวได้สูงที่สุดในประวัติศาสตร์แฟรนไชส์ Predator ที่มีมาตั้งแต่ปี 1987 อีกทั้งยังเหนือกว่า Alien vs Predator ที่ผสมระหว่างจักรวาลสองตัวนี้และ เคยเปิดตัวในปี 2004 ด้วยซ้ำแต่เดี๋ยวก่อนนี้อาจจะเป็นจุดที่ถกเถียงได้บางคนอาจคิดว่าการอยู่ใต้ดิสนีย์ทำให้หนังนุ่มนวลลงแต่จากผลลัพธ์นี้มันกลับพิสูจน์ได้ว่าความดุเดือดยังคงอยู่คุณคิดอย่างไร มันดีจริงๆที่หนังฮฤโหดแบบนี้ยังคงมีที่ในโลกดิสนีย์หรือเปล่า Predator Badlands ไม่เพียงแต่จุดประกายไฟให้ Box Office ที่ซบเซาตลอดเดือนตุลาคมเท่านั้นแต่ยังเป็นหนังเรื่องแรกในรอบเกือบ 2 เดือนที่ทำเงินเปิดตัวถึง 40 ล้านเหรียญต้องขอบคุณคำวิจารณ์ปากต่อปากที่ดีเยี่ยมจากผู้ชมที่ให้เกรด A และรีวิวที่เฉลี่ย 85% บน Rotten Tomatoes นี่แหละคือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม แรงขับเคลื่อนจากชุมชนแฟนๆ ที่ทำให้ยอดเงินพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และนี่อาจเป็นการพิสูจน์ว่าหนังแอคชั่นแบบนี้ยังคงฮิตไม่เสื่อมคลายแม้ในยุคสตรีมมิ่ง นอกจากตลาดอเมริกาแล้วหนังยังทำเงินได้น่าประทับใจในระดับโลกอีกด้วยด้วยรายได้เปิดตัวทั่วโลกถึง 40 ล้านเหรียญทำให้ยอดรวมเปิดตัวทะลุ 80 ล้านเหรียญ แต่ยังคงมีทุนสร้าง 105 ล้านเหรียญเป็นอุปสรรคใหญ่ เพราะโดยปกติหนังในตระกูลนี้มักเปิดตัวแรงแต่ลดลงอย่างรวดเร็วเช่นในภาคก่อนๆที่ทำเงินได้ดีในสัปดาห์แรก แต่หลังจากนั้นก็ทรุดฮวบ ดังนั้นเราคงต้องติดตามกันต่อไปว่าภาคนี้จะล้างคำสาปนี้ได้หรือไม่นี่คือจุดที่น่าสนเท่มาก ถ้าคุณเป็นแฟนหนังแอคชั่นคุณคงตื่นเต้นที่จะเห็นว่ามันจะรักษาน้ำไว้ได้ยาวนานแค่ไหน ส่วน Regretting You หนังรักโรแมนติกที่ week ก่อนเกือบได้แชมป์แบบน่าประหลาดใจ ก็ยังรักษาตำแหน่งรองแชมป์ได้ต่อเนื่อง 3 สัปดาห์ week นี้ทำเงินเพิ่มอีก 7.1 ล้านเหรียญลดลงเพียงลบ 9%เท่านั้นกลายเป็นหนังรักจากนิยายของคอลินฮัวที่แอบฮิตในหมู่ผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์โรแมนติกเบาๆ เพื่อผ่อนคลายอารมณ์ทำให้รายได้รวมมุ่งหน้าสู่ 40 ล้านเหรียญอย่างมั่นคงสำหรับผู้เริ่มต้นดูหนัง ประเภทนี้มันอาจเหมือนหนังน้ำเน่าที่หลายคนมองว่าเชยแต่กลับพิสูจน์ได้ว่ายุคนี้ยังต้องการเรื่องราวความรักที่เรียบง่ายเพื่อหลีกหนีจากชีวะ ติจริงแต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นจุดถกเถียง บางคนอาจเห็นว่าหนังโรแมนติกแบบนี้ล้าสมัยแต่จากความนิยมที่ต่อเนื่องมันอาจบอกใบ้ว่าคนยังต้องการความโรแมนติกในโลกที่วุ่นวายนี้คุณเห็นด้วยไหม Black Phone 2 ที่สัปดาห์ก่อนพลิกขึ้นเป็นแชมป์ได้อย่างน่าแปลกใจก็หล่นลงมาอย่างตามธรรมชาติ แต่ยังคงรักษารายได้ได้ดี week นี้ทำเงินเพิ่ม 5.3 ล้านเหรียญลดลงลบ 36%และยอดรวมในอเมริกาแต่ 70 ล้านเหรียญได้อย่างงดงามเช่นเดียวกับ Chainsaw Man The Movie Reze Arc ที่กลายเป็นอนิเมะญี่ปุ่นที่อยู่ในท็อป 10 ได้ยาวนานกว่าปกติ week นี้ทำเงินเพิ่ม 3.6 ล้านเหรียญลดลงลบ 42%และยอดรวมถึง 38 ล้านเหรียญถ้าคุณชื่นชอบอนิเมะมันอาจเป็นตัวอย่างที่ดีว่าหนังจากญี่ปุ่นสามารถครองใจผู้ชมอเมริกันได้มากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนหนังใหม่ๆในสัปดาห์นี้ส่วนใหญ่เป็นหนังดราม่าที่มุ่งรางวัลแต่ผลลัพธ์ไม่ได้โดดเด่นเท่าที่ควร SARAHS Oil กลายเป็นหนังพลิกโผที่เปิดตัวสูงสุดในกลุ่มทำได้ 4.5 ล้านเหรียญจาก 2,410 โรงภาพยนตร์เข้าอันดับ 4 มันเป็น feel good story ของเด็กผิวสีที่กลายเป็นเศรษฐีในวัย 11 ขวบจากที่ดินที่มีน้ำมันดิบ นี่คือการเล่าถึงความฝันและโชคชะตาที่น่าสนใจมากสำหรับผู้เริ่มต้นมันอาจสอนให้เห็นว่าความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุแต่ขึ้นกับโอกาสที่รออยู่ ตามมาด้วย นิวเรมเบิร์กที่เปิดตัว 4 ล้านเหรียญจาก 1,802 โรงภาพยนตร์หนังที่นำแสดงโดยโรมีเมเล็กและรัสเซลโครเกี่ยวกับจิตแพทย์หนุ่มที่ตรวจสอบว่าผู้นำนาซีเฮอร์แมนกอริงควรถูกดำเนินคดีหรือไม่มันเป็นการผสมระหว่างประวัติศาสตร์และดราม่าที่น่าคิดและนี่อาจเป็นจุดที่ถกเถียง บางคนอาจเห็นว่าหนังประวัติศาสตร์แบบนี้สำคัญในการเรียนรู้แต่คนอื่นอาจคิดว่ามันทำให้อดีตที่มืดมนกลับมาอีกครั้งคุณคิดว่าจะช่วยให้คนรุ่นใหม่เข้าใจสงครามโลกหรือเปล่า Die My Love ที่นำแสดงโดยเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์และโรเบิร์ต แพตตินสันเปิดตัวได้แค่ 2.8 ล้านเหรียญจาก 1,983 โรงภาพยนตร์และได้รับเกรดดีจากผู้ชมนี่คือจุดที่น่าสนใจมาก แม้จะเป็นการรวมตัวของดาราใหญ่แต่กลับไม่ได้รับความนิยมเพราะอาจไม่ตรงกับความคาดหวังของแฟนๆ รวมถึงคริสทีที่เกี่ยวกับนักมวยหญิงที่แสดงโดยซิดนีย์ สวีนีทำได้แค่ 1.3 ล้านเหรียญจาก 2011 โรงภาพยนตร์อันดับ 11 มันอาจบอกได้ว่าหนังรางวัลไม่ได้ประสบความสำเร็จเสมอไป ส่วน Sentimental Value หนังดราม่าที่ฉายวงจำกัดเปิดตัว 200,000 เหรียญจาก 4 โรงภาพยนตร์แต่รายได้เฉลี่ยต่อโรงถึง 50,000 เหรียญ มันมีแผนจะขยายวงฉายในช่วงฤดูกาลรางวัล และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามหนังวงจำกัดมักเริ่มเล็กแต่สามารถสร้างกระแสได้ใหญ่ถ้าดีพอ สัปดาห์หน้าที่ใกล้เทศกาลสำคัญก็เต็มไปด้วยหนังใหม่เช่น The Running Man Remake Action Dystopia Now You See Me Now You Don ที่จตุรอาชากลับมา Keeper สยิวสยองจากผู้กำกับดังและคอนเสิร์ต J-Hope Tour Hope on the Stage The Movie ขณะที่หนังวงจำกัดมี Eternity แฟนตาซีรักสามเศร้า เจเคลี และโคเคียโฮ จากญี่ปุ่น แหล่งที่มา The Numbers อ่านข่าวที่เกี่ยวข้อง US Box Office หนังน้ำเน่า Regretting You พลิกขึ้นแชมป์วิคฮาโลวีนที่เงียบสงัด US Box Office ประกาศสักดา Chainsaw Man The Movie ผงาดยึดบัลลังก์แชมป์ในอเมริกา US Box Office ฮัลโหลความสยอง Black Phone 2 กอบกู้หน้าให้บ้านบลัมเฮาในรอบปี US Box Office สยายปีกครบไตรภาค พรอน เอรีส ออกสตาร์ทกับตัวเลขชวนอืมมม True ID Box Office 5 หนัง 5 ซีรีส์ออนไลน์ฮิตจากแอป True ID ดูหนังออนไลน์ได้ที่ Movie True ID หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ True ID สามารถเข้าไปได้ที่ True ID Help Center เป็นช่องทางใหม่ที่ให้ข้อมูลและการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับ True ID คลิกเลย https://bit.ly/3cgda และนี่คือคำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่า Predator Badlands จะรักษาความนิยมได้ยาวนานจนล้างคำสาปของแฟรนไชส์หรือเปล่า หรือว่าการอยู่ใต้ดิสนีย์ทำให้หนังฮฤโหดแบบนี้สูญเสียเอกลักษณ์ไป หนังโรแมนติกอย่าง Regretting You ยังจำเป็นในยุคนี้หรือเปล่า และทำไมหนังดราม่ารางวัลถึงมักล้มเหลวที่ Box Office แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย เราต้องการฟังมุมมองของคุณ